สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ วันนี้นะฮะ ในเนื่องจาก มารับคุณแม่ นะครับ ไปรับคุณแม่ที่บ้าน นะครับ แล้วก็แวะมาดูพี่ปานนะครับ ดายหญ้าสวนมะเขือเทศนะฮะ ตอนเช้านะฮะ เพราะว่าตอนบ่ายๆผมก็จะได้ ไปปลูกมันสำปะหลังนะครับ แล้วจะไม่มีเวลาถ่ายคลิปนะครับ ผมก็เลย ถ่ายคลิปตอนเช้าไว้ก่อนนะครับ นั่นอาหลงอยู่นู่นกับจันเจ้ากับเจ้าเต็มเอ้ยไม่ใช่อาเต็ม อาหลงจันเจ้าไอ้สวัสดนะครับ นั่น วิ่งสวนข้าวเขา นะครับ ดื้อดื้อ นะครับ ดื้อมาก นะฮะ ผมบอกว่าอะไรว่าโคตรแสบ นะครับ ตอนเช้านะครับ โอ้โห แดดออก เปรี้ยงเปรี้ยงเลยนะฮะ ไม่ไหวนะฮะ แดด ร้อนจัด นะครับ ไม่ได้นะฮะ ดูนะฮะ ขยันมากนะ พี่ปานมาตั้งแต่เช้านะครับ อ่า นอนนั่นไง นั่นไง มองไปเห็นเลย ทุกท่านเห็นไหมครับ โอ้ ทำไมโทรศัพท์เป็นอย่างเงี้ย นะครับ เอาหาย น่าจะหาหนูนะครับ ตรงนั้นนะครับ อืม ไม่ได้แล้ว สะดวกนะครับ พอถ่ายพี่ปานนะ ถึงแปดนาที เก้านาทีนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ผมต้องการความรวดเร็วนะครับ ผมก็อยากให้ละเอียดมากกว่านี้นะครับ แต่ว่า งานนะครับ เพราะว่าเรา เราจะปลูก มันสำปะหลังแล้วก็ ข้าวด้วยนะครับ เราก็ต้อง รีบนะครับทำให้เสร็จนะ ปลูกมันสำปะหลังนะครับ เพราะว่า จะถึง นะครับ การเก็บเกี่ยวข้าวแล้วนะฮะ เพราะว่ามันจะไม่มีเวลาปลูกนะครับ ถ้าเราปล่อยดินไปนานๆนะ ดินก็ จะแห้งนะครับ ถ้าเราไปปลูกก็ เราต้องปัก นะครับ ปักท่อนมันให้ลึกที่สุดนะครับ ให้ดินให้เจอดินที่ เปียกนะครับ ถ้าไม่เปียกก็น้องก็ อาจจะ ตายได้นะครับ บางต้นก็ไม่ตาย บางต้นก็ตายนะครับ เราก็เอาช่วงนี้นะครับ ตอนดิน เปียกๆไม่ใช่ว่าเปียกมากนะครับ พอดีนะฮะ เวลาเราเดินก็ติดเท้านิดหน่อยนะครับ ก็เอาแบบนั้นนะครับ เวลาเราปลูกก็ มันเราก็ จะมีน้ำทานหน่อย ถ้า ท่อนมัน ลำไหนที่ไม่ไม่โดนน้ำนะฮะ ลำนั้นก็จะตายทันทีนะครับ เพราะว่าท่อน ลำมันนะครับ ท่อนมันนั่นเองนะที่เราตัดไป นะครับ น้องก็มีน้ำนะครับแต่โดนแดดไปก็เป็นท่อนประมาณหนึ่งคืบอย่างนี้นะครับ น้ำก็ไม่มีนะครับ น้ำที่ในลำ ในลำท่อนท่อนท่อนมันสำปะหลังนะครับในลำต้นของเขานะครับ ตอนนี้ก็ลุงศรีกำลังทำทำกับข้าวนะครับ
เมล็ดหลายแล้วเนาะ
อืม ออกแล้ว
สามตัว
เห็นจันเจ้าดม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 นะ นู่น จันเจ้าองครักษ์นะครับ อยู่ถนนนะครับ ตอนนั้นก็ลูกยายจอยมาเรียกเอาสุนัขนะครับ ตัวสีดำนะที่ผมถ่ายไปคลิปที่แล้วนะครับ นั่น ไปแล้วนะครับลูกยายจอยนะ โน่นนะครับมีร่มนะครับกลางสวนนะฮะ แดดมาแบบนี้นะจะหลบได้ยังไงนะครับ มันต้องเอาใหญ่ๆเป็นเต็นท์เหมือน เต็นท์ละเต็นท์เบียร์นะครับ แบบนั้นนะครับ มันถึงจะปกคลุมเราได้นะครับ แบบนี้มานะครับผมบอกไว้เลยนะไม่มีลม ตายังเครียดนะฮะ ไม่ได้นะฮะ ยอดยอดจากต้นเนี่ย ไอ้
อะไรต้นสองต้น นั่นคงก็สองอันนึง
มักไอ้นี่นะถั่วเนี่ย
ตัว
ถั่วฝักยาวนะครับบางทีหลุมหนึ่งก็ หนึ่งเมล็ดนะครับ บางหลุมก็สอง สามก็มีนะครับ ลำห้วยนี้นะครับ พี่ปานบอกว่าเจอปลาช่อนตัวใหญ่นะฮะใหญ่เท่าแขนนะครับ
เออว่าเรียบร้อยไงบอก
ผมก็
เออ
เห็นนะแวบๆหนึ่งนะครับ อยู่สวนเอออยู่ตรงโน้นนะครับ อยู่ ตรงกอไม้นะครับที่ตายไปแล้วนะครับ ตรงนั้นจะเป็นที่หลบหลบภัยของปลานะครับ และงูด้วยนะครับ อืม
เดี๋ยวเอาแหละ
บอก โอ้แดด พอว่านี่ตอนเช้าเดี๋ยวสิไปปลูกมันเพิ่นเว้านะ แล้วมันบ่คือคำเว้าเด้บาดนี่มันแดดบาดนี่ แดดแล้ว
มันคู่บอกยาม
ในโซนใต้พุ่นนะอยู่โซนใต้ ประมาณไร่กว่าๆสองไร่ล่ะ ที่เขายกร้องไว้ให้นะ เมื่อวานแล้วก็เจอใบตาลแล้วนะครับ อยู่ต้นอะไรนะ ต้นพะยอมข้างบ้านเรือนไทย นะครับ เมื่อวาน น้องใบตาลก็ได้ยินเสียงผม ผมก็ได้ยินเสียงใบตาลนะครับ ไม่รู้ว่าแมวใครมาเรียกแมวเงี้ยวนะครับ เมื่อวาน ผมก็ มองดูต้นไม้นะครับ มองไปมองมายังไม่เห็นนะครับ น้องก็หลบไม่ให้คนเห็นด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับ ผมเรียกใบตาล ใบตาลก็ลุก โอ้โห อยู่ต่อหน้าต่อตาเรายังไม่เห็นเลยนะครับ น้องก็ หลบได้ดีนะครับ หลบภัยของตัวเองนะครับ ที่จะเกิดขึ้นนะครับ ใครเข้ามาก็อย่าลืมนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ เจอกันใหม่นะครับ ที่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ